ไปดูกันก่อนว่าภาพรวมตลาดหุ้นไทย
ครับ
เช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร
อือฮึ
จะมีกลยุทธ์อะไรแนะนำให้กับทางด้านนักลงทุน
ครับ
ได้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนกันบ้างนะครับ ไปพูดคุยกับทางด้านคุณเอกภาวินสุนทรพิชาตินะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ คุณเอกภาวินสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ แหม เริ่มต้นสัปดาห์ที่ว่ากันว่านี่ก็ดูแล้วระทึกนะฮะ สำหรับในแง่ของประเด็นแน่นอนนะ หนีไม่พ้นเรื่องการเมืองที่จะมีผลกระทบต่อภาพรวมหรือว่า เซนิเมนต์ของตลาดหุ้นนะครับ เอาเบื้องต้นก่อนฮะ คำถามแรกครับ ปัจจัยภายนอกคงจะไม่เห็น ไม่ค่อยเห็นมีอะไรมากนักนะฮะ ปัจจัยภายในของเราเนี่ย พรุ่งนี้เนี่ย คุณเอกภวินให้น้ำหนักมากน้อยแค่ไหนอย่างไรฮะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น
ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นปัจจัยที่มีผลต่อดัชนีมากนะครับซึ่ง
ครับ
อืม
อ่าก็ตั้งแต่เข้ามาเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะเห็นว่าดัชนีก็ปรับตัวลงต่อเนื่องแล้วก็เอ่อเคลื่อนไหวก็ underperform ตลาดหุ้น ภูมิภาคมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เรื่องด้วยกังวลเรื่องของ ของการเมืองนะครับหรือว่าความมีเสถียรภาพของ ของรัฐบาลนะครับก็ต้องก็ต้องติดตามในวัน
ครับ
เอ่อพรุ่งนี้นะครับอันแรกก็คือเอ่อเรื่องของตัว พรรคก้าวไกลนะครับเรื่องคดียุบพรรคว่าเอ่อทางศาลเนี่ยจะจะนัด
ครับ
ฟัง คำวินิจฉัยเลยวันไหนไหมนะครับหรือว่าจะมีการเอ่อต้องไต่สวนเพิ่มหรือเปล่าอันนี้นะครับหรือว่าเอ่อตัวของ
อืม
เอ่อทาง นายกเศรษฐาด้วยนะครับที่ทางสี่สิบสวยื่น
อืม ครับ
เอ่อเรื่องการปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็ เอ่อคุณทักษิณนะครับที่อัยการนะครับเรื่องร้อยเอ่อที่ทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับว่าจะ มีผลอย่างไรนะครับก็
อืม
มันก็บ่งชี้ถึงภาพเอ่อ เรื่องของความ อ่าเรียกว่าด้านการเมืองอะนะครับว่าอาจจะมีการกลับมาแบบมีมีเอ่อเหตุอะไรที่นำไปสู่ความไม่แน่นอนข้างหน้าหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กระทบต่อเรื่องของตัว
อืม อืม อืม
เอ่อทิศทางของฟันโฟต่างชาติด้วยนะครับซึ่ง
ครับ
ตอนนี้ก็ออกมาเป็นภาพของการขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันภาพดัชนีอย่างที่เห็นนะครับซึ่ง
อืม อืม ครับ
โมเมนตัมตอนนี้ก็มีโอกาสลงไป พันสามร้อย เหมือนกันนะครับที่เป็นแนวรับจิตวิทยาหรือว่า
อืมครับ
ต่ำกว่าเนี่ยก็จะมีถัดไปบริเวณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
ภาพวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับถ้าภาพข้างหน้าสถานการณ์มันมันมันไม่ลุกลามไม่ได้มีอะไรนะครับก็ตลาดก็อาจจะเป็นภาพของการพลิกฟื้นกลับมาได้นะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
หรือตัวกรอบบนเนี่ยอาจจะดูที่แถวตัวนี้นะครับอยู่ที่สักประมาณ หนึ่งสามสองศูนย์ หนึ่งสามสองห้า นะครับ
อืม
อืม
ที่ยังถูกจำกัดอยู่เนี่ยถ้า
ครับ
เกิดสามารถขึ้นทะลุผ่านได้เนี่ยก็จะเห็นภาพการการ
อือฮึ
rebound นะครับจากที่แบบที่ผ่านมาปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องครับผมครับ
อืม ครับ เอ๊ะพรุ่งนี้มันจะเห็นภาพอยู่สองอันนะครับคุณคุณเอกภวินครับก็คือว่ากรณีของคุณทักษิณก็ดูแล้วว่าอันดับอันดับแรกคือได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัวสมมุตินะฮะว่าอันนี้มองแบบ worst case เลยว่าคุณทักษิณไม่ได้ประกันตัวแล้วก็เรื่องของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องของการเลือกตั้งสวที่เลือกมาถึงระดับจังหวัดแล้วเนี่ยหากว่ามีอันเป็นไป เอาเอาพรุ่งนี้ก่อนนะฮะไม่รวมถึงของของก้าวไกลกับคุณเศรษฐาเนี่ยเอาของว่ากรณีของคุณทักษิณไม่ได้ประกันตัวแล้วก็ ออกมาแล้วพรบตัวนี้มันขัดต่อรัฐธรรมนูญและทำให้สวอาจจะต้องเลือกตั้งกันใหม่อันนี้กระทบมากน้อยแค่ไหนอย่างไรไหมฮะคุณเอกภวิน
ก็ก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าเอ่อคือ ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้กระทบมากนักสักเท่าไหร่เพราะว่า
อืมครับ
เอ่อยังไงภาพของรัฐบาลเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเอ่อ
อืม
ดำเนินหน้าได้ต่อนะครับอันนี้อาจจะไปโฟกัสเรื่องคุณเศรษฐาด้วยนะครับเพราะว่ามันมันมันกระทบต่อเอ่อสมมตินะสมมติว่าแบบเกิดภาพของการต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับก็อันเนี้ยมันจะกระทบต่อเรื่องของภาพการทำงานของรัฐบาลหรือนโยบายที่อาจจะออกมาเนี่ย
อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม ครับ
มีความน่าจะออกไปหรือไม่อย่างไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เอ่อ
อืม
เอ่อมองเป็นประเด็นเอ่อด้านคุณเศรษฐามากกว่าครับผมครับ
อ๋อก็ดูตรงนั้นมากกว่าว่าไฮไลท์อยู่ที่คุณเศรษฐาแหละว่าจะโดนยังไงท่านท่านเองนะครับนะ
อืมอืม ครับจังหวะที่ตลาดดูดูทรงๆดูแกว่งๆแบบนี้คุณเอกภวินแนะนำกลยุทธ์การลงทุนกับเอ่อนักลงทุนยังไงดีฮะ
ครับผม ก็ ก็เป็นภาพของของการเอ่อเป็น selective buy นะครับเพราะว่า
อือฮึ
เอ่อตลาดก็แม้ภาพ sentiment เอ่อยังไม่ค่อยดีนักนะครับเป็นภาพการเอ่อปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเนี่ยแต่ว่าถ้าเราแบบเอ่อ
อืม ครับ
ใช้การเลือกหุ้นที่มีปัจจัย เด่นเฉพาะตัวเนี่ยก็น่าจะยังสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับตัวพอร์ตลงทุนของเอ่อท่านนักลงทุนได้นะครับอย่าง ในสัปดาห์นี้นะครับเราเราแนะนำอยู่ประมาณสามธีมด้วยกันนะครับธีมแรกเนี่ยเป็นเป็น
อือฮึ
Global Play นะครับที่
อือฮึ
เอ่อเอาหุ้นที่แบบอิงกับเศรษฐกิจโลกมากกว่านะครับที่จะขึ้นอยู่กับการเติบโตของเศรษฐกิจไทยที่ก็เอ่อมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับก็ไปอิง Global Play เนี่ยก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกันก็คือ เค ซี อี นะครับ
ครับ
เอ่อ เอส ซี จี พี แล้วก็ พี ที ที ซี ก็ปรับตัวลงมาเยอะนะครับวันนี้ก็อาจจะติดตามตัวเลขเศรษฐกิจจีนด้วยนะครับถ้าออกมาดีก็จะเป็นปัจจัยหนุนต่อต่อต่อธีมแรกของเราด้วยนะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ส่วนธีมที่สามเอ่อธีมที่สองเนี่ยเป็นตัว Earning Play นะครับที่
อือฮึ
เอ่อเลือกหุ้นที่ตัว คิว สอง นะครับกำไรจะเติบโตทั้ง Year on Year แล้วก็ คิว on คิว แล้วก็มูลค่า เอ่อยังน่าสนใจอยู่นะครับก็จะมีอย่าง Advance นะครับเอ่อ Mint ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดู High Season นะครับของโรงแรมในยุโรปนะครับ
อือฮึ
ก็จะดีผลผลประกอบการตัวมินด้วยที่ปรับตัวลงมาก็พอสมควรละหรือว่าจะเป็นอย่างกลุ่มฟู้ดนะครับก็จะมีทั้งเอ่อ ที ยู นะครับหรือว่าตัว โอ เอส พี ธีมที่สามเนี่ยก็จะเป็นธีมฟุตบอลยูโรนะครับที่ก็เริ่มแข่งขันแล้วนะครับอาจจะดีต่อพวก
อือฮึ
ยอดขายที่เป็นพวก snack เป็นเอ่อ beverage ต่างๆเนี่ยนะครับร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็จะเป็น ซี พี ออ นะครับ หรือจะเป็นเรื่องของ food อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นมิ้นท์นะครับหรือว่า
อือฮึ
ในส่วนของตัว สื่อดิจิตอลต่างๆหรือการสตรีมมิ่งดูผ่านมือถืออย่างเงี้ยนะครับจะมี True Advance นะครับก็จะเป็นสามธีมนะครับที่
อือฮึ
เราแนะนำในภาพของ Selective Buy ครับ
อืมนะครับนะฮะนอกเหนือจากนี้มีประเด็นอื่นๆไหมฮะคุณเอกภวินว่าในช่วงสัปดาห์นี้นอกเหนือจากที่เราคุยเรื่องประเด็นการเมืองมีประเด็นอื่นๆที่จะต้องเฝ้าระวังอะไรไหมฮะสำหรับตลาดหุ้นไทย
ครับ ก็ก็จะมีอย่างอย่างต่างประเทศนะครับก็จะมีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ
ครับ อือฮึ
วันนี้เป็นเป็นจีนนะครับที่จะออก
ครับ
อืม
มา แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ย จะเป็นยอดค้าปลีกนะครับของสหรัฐแล้วก็ตัวเลขดัชนีภาคอุตสาหกรรมด้วยแล้วก็วันศุกร์นะครับเป็น ตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะครับทั้งยูโรโซนแล้วก็ทางสหรัฐนะครับก็จะเป็น
อือฮึ อือฮึ
ที่นักลงทุนเนี่ยใช้ประเมินทิศทางการลดดอกเบี้ยของเฟดด้วยนะครับก็ติดตามสำหรับตัวปัจจัยต่างประเทศนอกจากปัจจัยการเมืองที่ต้องโฟกัสในสัปดาห์นี้ครับ
ครับผมครับ
ครับครับถามเพิ่มเติมสักนิดนึงครับคุณเอกภาวินครับว่า selective buy ที่ว่านี้เราควรจะทยอยเก็บหรือว่าควรจะยังไงดีฮะ
ครับก็ ผมมองเนี่ยคือแถวสักประมาณพันสามนะครับหรือว่าต่ำลงไปเนี่ย
อือฮึ
คือดูแล้วตลาดเนี่ยก็น่าจะเริ่มมี downside ที่จำกัดละนะครับเพราะอย่าง
อืม
ถ้าเราแบบอิงกับกำไรตลาดในปีนี้นะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ ที่ระดับ พี อี สักประมาณประมาณสิบสี่เท่าเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็ ตัวระดับ SET เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย กลางๆนะครับก็เชื่อว่าแถวเนี้ยนะครับก็เป็นโอกาสในการซื้อถ้าแบบสักใกล้พันสามหรือต่ำกว่าลงไปยิ่งดีเลยนะครับก็เลือกซื้อ
อือฮึ
อืม
ในหุ้นที่เราแนะนำได้สามธีมครับผมก็รอซื้อหน่อยละกันครับ
อืมนะครับเอาละฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณเอกภวินครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ